วันนี้พามาเยี่ยมชม มหาโชคครับ ที่ปลูกไว้ที่หน้าบ้านของพญาขุนไกร นะครับหน้าคอกเขานะครับ นี่คือช่วง ผลิดอกออกใบแตกใบใหม่นะครับอย่างสวยเลยครับพี่น้องเพราะว่า เขาร่วงหล่นหมดเลยนะ ใบที่มีร่วงหล่นหมดเลย แล้วก็ตอนแรกนึกว่าตายวะ ว่าเราเพิ่งปลูกมาปีกว่าๆก็ยังไม่เคยเห็นปรากฏการณ์ที่เขาผลิดอกผลิใบนะผลิใบใหม่แบบนี้เพราะว่าจะมีอยู่2สายพันธุ์ที่นี่นะครับคือสายพันธุ์ที่เป็นใบคล้ายๆ ใบโพเนาะ แต่ก็จะมีอีกสายพันธุ์หนึ่งที่ใบคล้ายๆใบขนุนนะครับแต่ใบเรียวยาวเนี่ยใบเรียวยาวไม่ใช่ใบโพหรอกครับใบที่เรียวยาวเนี่ย ใบนี้ต้นนี้เนี่ย ก็ตามสิ่งที่เราดูในข้อมูลนี้คือสามารถที่จะใช้รากเนี่ยแทนเชือกได้เลยนะครับเป็นเถา นะครับ เพราะว่าเขาจะเหนียวแน่นมากเหนียวมากแล้วก็ใช้เปลือกเนี่ยทำกระดาษได้นะครับนี่คือผลดีของมหาโชค สามารถที่บางคนที่ถ้ามีความเชื่อก็เหมือนปลูกไว้ที่เป็นพืชมงคลได้ในบ้าน นะครับ ก็ช่วงเวลานี้คือกุมภามีนาก็เป็นช่วงที่เขา ผลิใบอ่อน แล้วก็โชว์ ช่อของที่แตกใบอ่อนเหมือนคล้ายๆกับดอกนะครับ แต่มันสวยงามก็เลยถ่ายให้แฟนๆพี่ๆน้องๆได้ชมกัน นะครับก็ตามสไตล์ของคนที่ชอบต้นไม้ก็เลือกปลูกไว้ที่บ้านได้แต่ต้องมีพื้นที่นิดนึงนะครับเพราะว่า เขาจะเป็นต้นที่ถ้าโตมาก็จะใหญ่นิดนึงแล้วก็จะแตกกิ่งก้านออกนะครับ ก็อย่างที่บอกว่าตอนนี้ที่ของเรานี่ก็มี2สายพันธุ์คือสายพันธุ์แรกคือใบเรียวยาวนะครับนี่คือมหาโชคและอีกต้นหนึ่งก็คือต้นนี้นะครับที่เป็นใบคล้ายๆใบขนุน นะครับต้นนี้ก็เริ่มผลิใบอ่อนแล้วนะครับเพราะว่าจะเป็นช่วงกุมภามีนาเขาก็จะแตกยอดแตกใบอ่อนแบบนี้นะครับ คือต้นนี้อายุก็หลายร้อยปีนะผมว่าน่าจะร้อยขึ้นร้อยเกือบ200 ปี ได้มาจากชาวบ้านนะครับ ที่นำมาปลูกที่นี่เพราะว่าเป็นต้นมหาโชค แล้วก็ตามความเชื่อที่คนที่ชอบคิดว่า เป็นต้นไม้มงคลนะแต่เราก็ปลูกเพื่อความชอบเพื่อร่มเงา นะครับดูเป็นศิลปะ ที่เกิดขึ้นจากธรรมชาติเราไม่สามารถที่จะทำให้เหมือนธรรมชาติได้ธรรมชาติเป็นศิลปะที่งดงามที่สุดแล้วนะครับมันเกิดขึ้นเองโดยธรรมชาติเราเห็นว่า มันมีความงดงามในตัวของมันอยู่แล้วนี่คือมหาโชคที่เป็นแบบใบขนุนครับ คูณทรัพย์ก็ผลิดอกเหมือนกัน คูณทรัพย์ก็เริ่มผลิใบผลิไม่ได้ดอกครับผลิใบ นะครับแตกใบอ่อน เป็นตะกินแท้เป็นตะแสบแท้จะกินกับลาบได้หมดเลยพี่น้อง ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่เปลี่ยนแปลง เนาะ มองให้เป็นธรรมะก็ได้อีกนะพี่น้อง ทุกอย่างมันเป็น ต้องมีการเปลี่ยนแปลง เนาะ ไม่ว่าจะเป็นการใช้ชีวิตการประกอบอาชีพอะไรต่างๆถ้าถึงเวลาเปลี่ยนแปลงก็ต้องเปลี่ยนแปลง ตามกฎของธรรมชาติครับ ไปมันตัดงา